สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง ตอนนี้คนโสดค่ะ คุณมีมุมมองกับเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ และแน่นอนค่ะกองไพ่วันนี้มีกันทั้งหมด 4 กองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเลือกกองไพ่สปอนเซอร์ใจดีของเราในวันนี้คือ JUVI นี่เองค่ะ JUVI นะคะเป็นหนึ่งในอาหารเสริมที่นกทานอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่า happy มากๆ ชอบมากๆ JUVI เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นกรู้สึกว่าช่วยในเรื่องของผิวนะคะ ใครที่ชอบผิว glow นะคะ หรือว่า skin ผิวของผิวที่มันดูแบบเล่นแสงนะคะ น่าจะชอบ JUVI มากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่นกเห็นในแบบตัว JUVI นะนกรู้สึกว่าทานง่าย คือเวลานกไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยนกก็จะพกซองนี้ซองเดียวเลยนะคะ แล้วก็กินแบบเทเข้าปากทีเดียวจบน้ำเดิมไม่ต้องนะคะ แล้วก็อร่อยทุกคน เพราะฉะนั้นสำหรับใครนะคะ ที่สนใจ JUVI นะคะนกทิ้ง contact ไว้ให้ด้านล่างแล้ว สามารถที่จะไปคลิกติดต่อแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ โอเค กองไพ่ทั้ง 4 กองของเราในวันนี้ pop up โดดเด่นมาบ้างหรือเปล่าไปเลือกกันเลยค่ะ
กองไพ่ในวันนี้ของเรามีกันทั้งหมด 4 กองค่ะ 1 2 3 4 กองไหน pop up โดดเด่นมามากที่สุดก็เลือกฟังคำทำนายกันได้เลย ไปลุยกันเลยนะ
มาค่ะทุกคนมาเริ่มกันสำหรับกองที่ 1 กันก่อนนะคะ กองที่ 1 ตอนนี้มุมมองความรักของคุณนะคะ คนโสดมุมมองความรักของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ใบแรกค่ะ Darkness Fears Reverse Heart Chakra และสุดท้ายก็คือ Choose your battle เอาจริงๆ ตอนนี้นกว่าสภาวะความรู้สึกของคุณอะคุณไม่ได้กลัวการที่จะมีความรักแหละ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบเจอความรักที่ไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จมาหรือเปล่านะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณกล้าๆกลัวๆในการมีความรักแต่คุณในตอนนี้นะคะ คุณไม่ได้กลัวการที่จะมีความรักแหละ คุณล่ะก็อยากมีความรัก แล้วคุณก็อยากใช้หัวใจคุณกับการรักใครสักคนหนึ่งการดึงใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตหรือการทุ่มเทกับใครสักคนหนึ่งในเรื่องความรัก แต่ประเด็นก็คือ คุณกำลังมองหาคนนั้นอยู่ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณรักได้นะ แล้วตอนนี้คุณก็พร้อมที่จะมีความรัก แต่คุณแค่รู้สึกว่าถ้าคุณจะต้องมีความรักอีกครั้ง หรือว่าจะต้องอินกับใครสักคนหนึ่งในเรื่องความรักอีกสักครั้งหนึ่ง เขาควรเป็นคนที่ควรค่ากับสิ่งนั้น เขาควรเป็นคนคุณภาพ เขาควรเป็นคนดี เขาควรเป็นคนที่ คุ้มค่ากับการที่โอเค คุณออกมาจากความกลัวของคุณแล้ว คุณแบบฮิลตัวเองแล้ว move on กับชีวิตตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นเขาควรจะเป็นคนดีที่จะได้ใจไป หรือว่าได้ความรู้สึกของคุณไป หรือได้อะไรดีๆ จากคุณไปในเรื่องความรัก มุมมองของคุณในเรื่องความรักเหรอคะ เอาจริงๆนกว่ามันก็มีบ้างบางแวบที่คุณก็รู้สึกว่าหรือว่าตัวเองยังไม่พร้อม แต่มันมีเป็นบางแวบจริงๆ มันไม่ได้มีแบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยนกว่าคุณไม่ได้ปิดใจในเรื่องความรัก เอาจริงๆอ่ะคุณก็มีที่แบบมองอุ้ยคนนู้นน่ารักดีนะเอ้ยคนนี้หน้าตาดีโอ้ สนใจจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าการ make a move ของคุณอย่างที่บอกค่ะคุณไม่ได้ทำมันง่ายๆ คุณมองหาคนที่คู่ควรกับมันจริงๆหรือคุณมองหาคนที่คู่ควรกับการใส่ความพยายามของคุณการทุ่มเทของคุณในเรื่องความรักการที่จะต้องไปอินกับใครสักคนหนึ่งหรือว่ารู้สึกรักใครสักคนหนึ่งในเรื่องความรักอะนกว่าคุณคือมุมมองของคุณในตอนนี้ในเรื่องความรักมันเป็นการที่แบบ คุณอยากจะเจอคนที่คู่ควรที่คุณจะ take action อะต่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันไม่ประสบความสำเร็จนะสมมติคุณเดินหน้าจีบคนนี้ แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จแต่เขาเป็นคนดีอะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ต่อให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไม่ได้แต่มันเป็นเพื่อนกันได้คุณก็โอเคนะคะแต่ว่าคุณจะ นกว่าคุณจะไม่ take action กับคนที่ผิดอีกแล้วอะ นกว่า mindset ของคุณในเรื่องความรักในตอนนี้ค่ะคือบางคนน่ะคุณก็มีนะที่ยังเปราะบางกับเรื่องความรักในอดีต คือนกว่าคุณ move on ได้แล้วล่ะคือคุณก็ไม่ได้อะไรกับ connection เก่าๆแล้วถ้าเขากลับมาคุณก็ไม่ได้คิดจะกลับไปแล้วแต่ว่ามันก็เป็นสภาวะที่คุณก็รู้สึกเหมือนกันค่ะว่าคุณกำลังมองหาคนนั้น คนนั้นคือ King of Cup ไม่เกี่ยวกับเพศนะทุกคนแต่คนนั้นเขาควรจะเป็นคนที่ แคร์ความรู้สึกคนอื่น คนนั้นเขาควรจะเป็นคนที่ดีต่อคุณดีต่อคนรอบข้างเป็นคนดีเป็นคนที่คู่ควรกับการที่คุณจะใส่ความพยายามหรือกับการที่คุณจะมีความรักอีกสักครั้งหนึ่ง King of Wands Reverse ค่ะเขาจะต้องไม่เป็นคนที่แบบเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตของคนอื่นมากจนเกินไปหรือเยอะกับคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ เนี่ย King of Wands Reverse แล้วก็ Knight of Wands ก็ Reverse เขาจะต้องไม่เป็นคนที่แบบ take action อะไรในสิ่งที่แบบมันไม่แคร์ชาวบ้านเลยหรือว่ามันไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นเลยอะไรเงี้ยนกว่าคนที่คุณอยากจะได้อะน่าจะต้องเป็นคนที่ มีความพอดีเป็นคนดีเป็นคนที่โอเคจริงๆอะในเรื่องความรักหรือว่าในเรื่องความสัมพันธ์ ขอดูไพ่หน่อยสิคะ นกว่าคุณนะคุยกับตัวเองชัดละ ว่าจริงๆแล้วคุณชอบคนแบบไหนอยากมีคนแบบไหนในชีวิตหรือว่าต้องการคนแบบไหนแต่แค่ มันยังไม่เจอไงคะแล้วพอมันยังไม่เจออะนกว่าคนโสดบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าก็ถ้ายังไม่เจอก็ยังไม่อยากใส่ความพยายามยังไม่เจอก็ยังไม่อยากอินยังไม่เจอก็ยังไม่อยากดึงใครเข้ามาในเรื่องความรัก ไปกันต่อดีกว่ากองที่2มุมมองของคุณในเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างกองที่2ใบแรกค่ะ Open up Confront คนโสด นกว่าจริงๆคุณพร้อมสู้กับการมีความรักแหละคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับการมีความรักหรือพร้อมที่จะลุยกับเรื่องของความรักแล้วค่ะแต่ Seek มัน reverse บางคนคุณยังไม่ได้ค้นพบคนนั้นหรือคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนนั้นคุณน่ะมีพลังเต็มเปี่ยมคือถ้าคนว่าให้คุณเดินหน้าจีบใครสักคนหนึ่งก็จีบได้ให้คุณเดินหน้าทุ่มเทใครสักคนหนึ่งคุณก็ทำได้นะคะ แต่ประเด็นก็คือคุณยังไม่เจอคนนั้นนะคุณยังไม่ได้ค้นพบคนที่คุณรู้สึกว่าอยากใส่ความพยายามอยากทุ่มเทอยากลุยอยากจีบในความสัมพันธ์ขนาดนั้น นกว่าคุณอยากเป็นคนรักที่ดีให้กับใครสักคนหนึ่ง คุณอยากใช้ความดีของคุณในการเข้าหาเขา คุณอยากใช้ความดีของคุณในการ take care เขา คุณอยากรักใครแบบหัวปักหัวปั๊ม <laughs> อยากรักใครแบบ ไหนดูสุดรักมันให้สุด รักให้เต็มที่ รักไปเลยนะคะ แล้วนกก็รู้สึกว่าคุณ ไม่อยากรักแบบเล่นๆแล้วอะ หมายความว่าอะไรคือไม่ได้อยากรักแบบมี mind game ไม่ได้อยากรักแบบมีกลยุทธ์ตอบช้าตอบน้อยเล่น mind game นู่นนี่ คือถ้าคุณชอบใคร ถ้าคุณรักใคร ถ้าคุณสนใจใคร คุณก็อยากทุ่มไปที่คนนั้นเลย ไม่ได้อยากจะมานั่งแบบ ดูมือถือ เห็นเขาลง story แล้วนะ แต่ไม่ส่องดีกว่า เดี๋ยวถ้าเราส่องไปแล้วมันจะดูแบบ มันจะดูเป็นคนง่ายๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ นกว่าคุณไม่ได้มี mindset แบบนั้น ถ้าฉันชอบคนนี้คือฉันชัดเจน ถ้าฉันสนใจคนนี้คือฉันชัดเจนว่าแบบคนนี้ที่ฉันสนใจ คนนี้ที่ฉันโฟกัส คนนี้คือคนที่ฉันแบบ อยากที่จะพุ่งเป้าไป คนโสดยังไงบ้างคะ มุมมองในเรื่องความรักของคุณ นกว่าคุณอยากทุ่มเทกับการมีความรักแหละ เนี่ยดูสิ Queen of Wands ขึ้น นกว่าคุณอยากแบบทุ่มเทอยากใส่ใจอยากดูแลใครสักคนหนึ่งในเรื่องความรักแล้วอะ บางคนน่ะ คนโสดบางคนนะคุณอยากกลับไปแก้ไขอดีตด้วยนะ บางคนอาจจะมีคนที่คุณอยากจะกลับไป take action หรือเปล่า อันนี้ในกรณีบางคนนะ ถ้าคุณไม่มีคนที่อยากจะกลับไป take action คุณก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณอยากจะกลับไปแก้ไขกับใครบางคน อาจจะกลับไปเป็นเพื่อนเขาก็ได้ค่ะ หรืออาจจะกลับไปคือมันเหมือนมี นกว่ามันมีความผิดพลาดบางอย่าง หรือมันอาจจะเคยมีความพลาดบางอย่างในอดีตของคุณที่คุณทำอะไรบางอย่างในเรื่องความรักลงไป แล้วคุณก็อาจจะอยากกลับไปแก้ตรงนั้น หรืออาจจะอยากกลับไปเปลี่ยนตรงนั้น หรืออาจจะอยากกลับไปทำอะไรบางอย่างกับตรงนั้นให้มันดีขึ้น ให้มันโอเคขึ้น 10ถ้วย reverse นกว่าเอาจริงๆคุณอยากมีความรักหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ถึงขนาดจะต้องเติมคุณได้เต็มก็ได้ หมายถึงถ้าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมองหาความรักที่แบบเฮ้ยเขาจะต้องเป็น checklist 1 2 3 4 5แต่เอาจริงๆนกว่าตอนนี้คุณอยาก มีความรักกับคนที่คุณรักใช้คำนี้คือคุณอาจจะไม่ได้มี checklist ว่าเขาจะต้องเป็น1 2 3 4 5แต่ถ้าคุณรักคนนี้คุณก็อยากทุ่มเทกับคนนี้หรืออยากลุยกับคนนี้นะคะแล้วนกว่าถ้าเกิดว่าคุณได้มีความรักคุณอยากทำให้มันโรแมนติก อยากทำให้มันดูเป็นความแบบ ถ้าคุณรักคุณก็จะพูดถ้าคุณรักคุณก็จะบอกถ้าคุณรักคุณก็จะเต็มที่กับความรักนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนกว่ามุมมองในเรื่องความรักของคุณคือคุณอยากที่จะเจอใครสักคนหนึ่งในเรื่องความรักที่คุณจะรักเขาแบบ เอาไปเลยเว้ยต่อให้ต้องเจ็บต้องเสียใจต้องอะไรยังไงก็คืออยากเจอใครสักคนหนึ่งที่คุณสามารถรักเขาได้แบบ สุดพลังของคุณแล้วอ่ะในตอนนี้นะเลิศไปกันต่อสำหรับกองที่3ค่ะ คนโสดมุมมองในเรื่องความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ Love Reach out คนโสดบางคนมีคนในใจหรือเปล่า บางคน มีคนในใจ มีคนที่คิดถึง มีคนที่คุณอยากที่จะติดต่อไป มีคนที่คุณอยากจะสื่อสารไป แต่ helpless and hopeless บางคนคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันสิ้นหวังไปละ เขาอาจจะ move on ไปแล้ว เขาอาจจะเดินหน้าไปกับชีวิตตัวเองแล้ว นกว่า คนโสดบางคน จริงๆนี่นะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นกรู้สึกได้ว่าคุณมีใครบางคนที่คุณอยากจะติดต่อเขาไป อยากจะสื่อสารเขาไป คุณมีความรักอะ แต่แค่ความรักเนี้ยมันไม่มีความหวัง นกตีไปในเคสนี้ อันนี้คือสิ่งที่นกเห็น นกว่ามุมมองความรักของคุณในตอนนี้คุณอยากจะ ติดต่อ อยากจะสื่อสารไปหาใครบางคนในเรื่องความรัก ถ้าไม่ใช่คุณอาจจะต้องไปเลือกกองใหม่นะ แต่นกรู้สึกว่า คือนกไม่สามารถอ่านเป็นเคสอื่นได้เลยอะสิ่งที่นกเห็นในไพ่มันคือ reach out love helpless and hopeless เพราะฉะนั้นนกว่าคุณต้องมีคนในใจแน่ๆ คุณต้องมีคนที่คิดถึง คุณต้องมีคนที่นึกถึงเขาแน่ๆ คุณต้องมีคนที่แบบบางคนที่คุณอยากติดต่อไป อยากจะสื่อสารไป แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่น่าจะติดต่อไปได้ ไม่น่าจะสื่อสารไปได้ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะ work แล้ว นกว่ามีคนบางคนที่คุณอยากเจอเขาจริงๆค่ะ อยากเจอเขา อยากเห็นหน้าเขา อยากได้คุยกับเขาแบบ face to face อยากจะแบบ ถ้าได้เจอเขา คุณก็คงจะคิด <laughs> จะคิดคำถามว่าแบบ เอ้ย เธอเป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเธอบ้าง หรืออะไรยังไงบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ นกว่าบางคนถ้าเกิดว่าคุณเคยแบบเจ้าชู้มาก่อน หรือเคยบริหารเสน่ห์เก่งมาก่อน นกว่ามันน้อยลงเยอะมาก คุณแทบจะแบบไม่ได้ใช้เสน่ห์อะไรตรงนี้คุณเลย แล้วก็แทบจะไม่ flirt ไม่เล่นอะไรกับเรื่องความรักเลย บางคนนะว่าคุณมีจริงๆค่ะ คนที่คุณยังนึกถึงเขา คนที่คุณคิดถึงเขา หรือคนที่ยังอยู่ในห้วงความรู้สึกของคุณเนี่ย นกว่าคุณบางคนเพิ่งเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในเรื่องความรัก นกว่าคุณค้นพบว่าใครคือคนที่คุณมีความสุขที่ได้อยู่กับเขา ใครคือคนที่ เป็นพลังบวกให้กับชีวิตคุณในเรื่องความรัก ใครที่เขาไม่เคยทำร้ายคุณเลยในเรื่องความรัก หรือใครที่เขาแบบทุกครั้งที่คุณหันไปก็คือเขาจะเป็นคนที่ยิ้มให้คุณเสมอ เป็นคนที่ ดึงพลังงาน ดึงเรื่องบวกเข้ามาในชีวิตคุณได้ตลอดเวลา ไม่ใช่พร้อมบวกนะ แต่แบบดึง energy บวกให้คุณมาได้ตลอดเวลา ขอดูหน่อยว่า มุมมองคุณในเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างคะในตอนนี้ คนโสด เนี่ยนกรู้สึกจริงๆว่าคุณมีความรักอยู่ คุณอยู่ในห้วงความรัก คุณรักใครบางคน คุณนึกถึงใครบางคน แต่คุณทำอะไรกับความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ <sighs> ทำไม ใช่ คุณทำอะไรกับความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งความสัมพันธ์นั้นเขาอาจจะ การที่คุณได้เห็นหรือได้ส่องชีวิตเขา เขาดูเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตตัวเองแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเป็นบริวาร ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆในชีวิต คุณเห็นเขามีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องสื่อสารกับคุณ โดยที่ไม่ต้องคุยกับคุณ โดยที่ไม่ต้องเจอคุณ แล้วมันก็เลยทำให้คุณยิ่งรู้สึกผิดหวังไปมากกว่านี้อีก เพราะคุณรู้สึกว่าทำไมมันเป็นแค่คุณวะที่กลายเป็นว่าตอนเนี้ยคุณแบบ stuck อยู่กับความรู้สึกกับคนคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ นึกว่าลึกๆคุณพยายาม move on นะ ไพ่ขึ้น6ดาบลึกๆเลยอ่ะ คุณพยายามที่จะไม่นึกถึงเขา ไม่คิดถึงเขา แต่ มันก็ทำไม่ได้อ่ะ ไพ่ขึ้น The Death Reverse คุณไม่สามารถที่จะทำได้ค่ะ บางคนไพ่ขึ้น Justice มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ หรือว่ามันอาจจะเป็นคนคนนี้อาจจะส่งเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อ agenda บางอย่าง เพื่อจุดประสงค์บางอย่างอะไรเงี้ย แล้วเอาจริงๆนกรู้สึกว่ามันมีบางคนจริงๆที่คุณยังรักเขาแต่ทำอะไรไม่ได้ อ่ะ ไปกันต่อ เศร้าจังเลย อ่ะ ไปกันต่อกองที่4เถอะ กองที่4มุมมองความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะในตอนนี้ Release Heart Chakra คุณน่ะ บางคนเพิ่ง move on ได้ในเรื่องความรัก ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีบางคนที่คาราคาซัง กงกงแกงแกงกระดุงงงงิงกัน คุณเผชิญหน้าความเป็นจริงแล้วว่า คือพอความสัมพันธ์มันเงียบ หรือความสัมพันธ์มันหาย ความสัมพันธ์มันนิ่ง หรือความสัมพันธ์นั้นมันไม่ work อะ คุณก็มีเวลาให้มานั่งตกผลึกว่าแบบทำไมความสัมพันธ์นั้นมันถึงไม่ work ทำไมความสัมพันธ์นั้นมันถึงไม่โอเค แล้วเอาจริงๆเราว่าคุณค่อนข้างยอมรับความจริงได้ละ แล้วก็ move on กับชีวิตตัวเอง หรือว่าค่อนข้างปลดปล่อยตัวเอง แต่เพื่อที่ Heart Chakra หนูว่าเอาจริงคุณก็ยังอยากมีความรัก หมายถึงว่าแบบ คุณก็ยังอยากรักใครเป็น คุณก็ยังอยากดึงคนเข้ามาในเรื่องความรัก คุณก็ยังอยากมีโอกาสในเรื่องความรักในชีวิตคุณ ทีนี้มาดูกันนะคะ มุมมองคุณในเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง บางคนคุณดูดวงเยอะมาก บางคนคุณฟังเนี่ย ฟัง Channel Bird Eye View เนี่ย ฟังแล้วเอาไปกลับไปฟังของเก่านู่นนี่ คือนกว่าคุณดูดวงเยอะมาก หรือว่าบางคนเวลาเห็นซุ้มหมอดูที่ไหนก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนกว่าคุณไม่ได้ดูเพื่อที่จะถามว่าคนนั้นจะกลับมาไหม คนนี้จะกลับมาไหม แต่คุณก็คงจะดูแหละว่า คุณจะมีโอกาสทางความรักเข้ามาไหม จะมีใครเข้ามาใหม่ๆในเรื่องความรักคุณหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าถามนกอะ นกว่าคุณก็ค่อนข้างแบบ คือตอนนี้คุณอยากมีตัวเลือกในเรื่องความรัก คุณอยากมี choice อยากมีทางเลือก อยากมีช่องทางในเรื่องความรักในชีวิตคุณ นกว่าคุณน่ะอยากมีโอกาสได้เลือกบ้างในเรื่องความรัก คือถ้ามันมีตัวเลือกมันก็ดีกว่าไม่มีตัวเลือกอะไรเงี้ยในความรู้สึกของคุณนะคะ มันไม่เงียบเหลือเกิน <laughs> หรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไง ขอทีนี้ขอดูหน่อยสิว่ามุมมองในเรื่องความรักของคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้ บอกแล้วว่าคุณไม่อะไรละกับ connection เก่าๆ หรือว่าความสัมพันธ์เก่าๆ คุณลดความคาดหวังลงเยอะมากแล้วค่ะ แล้วก็เอาจริงๆเหมือนแบบ คือต่อให้จะมีคนนี้หรือว่าไม่มีคนนี้ในชีวิต หรือต่อให้มี connection เก่าหรือว่าไม่มี connection เก่าในชีวิตคุณก็ไม่ได้อะไรละ นกว่าคุณเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของความรักเยอะมาก คือถ้าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่แบบ ไม่พร้อมกับการมีความรัก ไม่พร้อมกับการมีความสัมพันธ์ที่จริงจังหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเพราะว่าคุณยังนึกถึงใครคิดถึงใครนึกว่าคุณค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว หรือว่าก็ค่อนข้างที่จะอยาก move กับชีวิตตัวเองในบางส่วนละไพ่ขึ้น Hangman นึกว่าคุณปรับมุมมอง ปรับ mindset ปรับทัศนคติต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆเดินหน้าไปกับชีวิตตัวเองในเรื่องของ mindset เรื่องความรักในชีวิตคุณ ขอดูไพ่หน่อยค่ะ It's up to you เอาจริงๆ การที่จะมีความรักหรือเปล่า หรือการที่จะมีโอกาสทางความรักหรือเปล่า มันอยู่ที่คุณด้วย คุณต้องพาตัวเองไปสู่สถานที่ที่มันมีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามาในชีวิตคุณด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ หรือว่าคุณไม่ทำอะไรเลย ความสัมพันธ์มันก็จะไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณลองพาตัวเองไปเจอเพื่อนฝูง เข้าสังคม ไปนู่นไปนี่ ไปปาร์ตี้ ไปอะไรอย่างเงี้ย คือ มันก็จะมีโอกาสเข้ามา ถ้าถามนกนะ เนี่ยโอกาสที่เข้ามาในชีวิตคุณมันรอคุณอยู่เยอะมาก แต่ว่าสิ่งที่ ไพ่อยากจะบอกก็คือ คุณต้องพาตัวเองไปสู่จุดนั้นด้วยค่ะ เช่นจะต้องพาตัวเองไปสู่สถานที่ที่มันมีคนอยู่นะ <laughs> คืออย่างที่บอกเนาะ ถ้าสมมติว่าคุณแบบอยู่แต่กับบ้านแบบหรือว่าแบบว่า เล่นแต่กับแมวหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเล่นกับแมวก็ดีนะคะ เล่นกับแมวมีความสุขนะคะ นกเป็นแมว lover แต่ประเด็นก็คือถ้าคุณไม่ได้เจอคนเลยอะโอกาสทางความรักมันก็จะยากที่คุณจะหา choice หรือทางเลือกนะคะ แต่สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นกว่าสิ่งที่คุณกำลังมองหาหรือมุมมองในเรื่องความรักของคุณนะ 1 คุณ move on ได้แล้ว ในเรื่องความรัก อันนี้คือข่าวดี 2 นกรู้สึกว่าคุณอยากมีทางเลือกบ้าง อยากมี choice อยากมีโอกาส อยากมีเสน่ห์ในเรื่องความรัก อยากมีโอกาสให้ได้มีทางเลือกของตัวเองในเรื่องความรักในชีวิต อันนี้คือสิ่งที่ไพ่นกเห็นชัดที่สุด โอเคค่ะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราไปเจอกันในทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์วันนี้นกไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย